Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการมือเดียวสภาพสวยๆเลย คันนี้นะคะมีการปรับราคาลงจากหน้าป้ายให้ด้วยนะ จาก ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ขายนะคะ ราคาเหลือเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันสี่ร้อย นะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ การันตีโครงสร้างให้เลย OPTION ก็ให้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ สนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แนะนำรับชมให้จบคลิปนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามฮูค่ะเลย กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับณัฐเพชรยนต์สำหรับวันนี้นะคะ นัทมีรถสวยๆทรงสปอร์ตหนึ่งคัน มานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นตัว Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ รถมือเดียวสภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจมองหารถไปใช้งานอยู่ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ เพราะว่ามีการปรับลดราคาลงจากหน้าป้ายให้ด้วยนะคะ เดิมที่คันนี้นะตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้ลูกค้าที่ซื้อรถกับเพชรยนต์ดูคลิปกับนัทนะคะ ลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาท เหลือเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ใครสนใจติดต่อหานัทได้ตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทรตามหน้าจอเลย ศูนย์เก้าแปด สองหกศูนย์ เก้าห้าแปดเจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ OPTION ก็ได้มาค่อนข้างครบแล้วนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกได้ เรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะคะ และสำหรับรถ Honda นะ สามารถสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสตาร์ทรถจากกุญแจรีโมทได้เลยนะ สตาร์ทรถวอร์มเครื่องไว้ก่อนนะคะ ลูกค้า แต่ OPTION ภายในยังไม่ได้ทำงานนะ มีเพียงแค่เครื่องยนต์อย่างเดียวนะคะ ที่ทำงานวอร์มเครื่องไว้ให้ก่อนนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ รถมือเดียวกุญแจสำรองมีมาให้ครบเลยนะคะ OPTION จัดเต็มใครสนใจห้ามพลาดเลยนะผ่อน เก้าพันสี่ร้อย รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลย หนึ่งขอไข่จอจาน หกศูนย์สามสอง กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ สีดำเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีอย่างแน่นอน ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไฟหน้าของรถเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ลูกค้าขาวๆสวยๆเลยนะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถ มีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ตัวยางนะคะ ลูกค้าเป็นยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ตัวยางขอบ สิบหก นิ้วนะ เป็นยางยี่ห้อ Bridgestone ปี สอง พันยี่สิบสาม ใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลยช่วงล่างเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ จาก ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ลดไปเลย หมื่น เหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน โลรถมือเดียวสภาพสวยๆการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ ติดฟิล์มติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ มือจับประตูสี่ด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูนะคะ มีตัวรับสัญญาณให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ด้านซ้ายด้านขวานะลูกค้า กุญแจสำรองมีมาให้ครบสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ เมื่อกี้นัดสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทไว้แล้วนะคะ ถ้าเราจะทำการเข้าไปภายในของตัวรถนะคะ ต้องปลดล็อกก่อนนะ เพราะว่าณตอนนี้รถล็อกอยู่นะคะ ลูกค้าอาจจะแบบว่ากังวลว่าสตาร์ทรถแล้วคนอื่นจะมาเปิดรถเราได้ไหม อันนี้คือไม่ได้นะคะ ตัวรถยังมีการล็อกอยู่นะคะ ตัวรถล็อกอยู่นะ นอกจากว่าเราจะปลดล็อก มีกุญแจไว้ใกล้ๆรถนะคะ ถึงจะปลดล็อกได้เนาะคนอื่นไม่สามารถมาล็อกอ่าเปิดรถของเราได้นะคะ เวลาที่เราสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทนะ มาดูภายในกันนะคะ ลูกค้า ภายในคันนี้เป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์ทำงานแต่ว่าออปชั่นภายในยังไม่ทำงานนะคะ ลูกค้าเปิดประตูเข้ามานะ แล้วก็มาเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทอีกรอบหนึ่งได้เลยนะคะ ให้ระบบภายในทำงานได้ครบถ้วนนะคะ ลูกค้า คันนี้นะรถมือเดียวนะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ตัวพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ มาพร้อมกับ cruise control นะคะ ตัวล็อกความเร็วนะมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ปุ่ม Engine Start นะคะ ออปชั่นล้นๆเลยตัวจอ Android ก็ได้มานะคะ ลูกค้า Air Auto นะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพแต่จังหวัดก็ออกได้ กล้องถอยหลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลย ส่วนตัวเบาะนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีเบจเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ เบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆนะคะ ลูกค้า ส่วนหัวน็อตซอกประตูเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ฝั่งด้านในเนี่ยลูกค้ามาร์กแต้มสีจากโรงงาน มีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะคะ กระจกปรับออโต้คู่หน้านะคะ แล้วก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะคะ ลูกค้ามีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการโดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพให้มีใบเซอร์ออกการันตีให้เลยนะคะ รถที่เพชรยนต์เกรด เอ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สอง จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ มาดูกันต่อห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบาย มีกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะด้านหลังไม่มีฉีกไม่มีขาด ตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนนะคะ ที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ บอดี้กว้างๆ ทรงสปอร์ตสวยๆเลยนะคะ ผ่อนแค่ เก้าพันสี่ร้อย นะ รายได้สองเท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะลูกค้า ต่างจังหวัดก็ออกได้เรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ คันนี้เป็นตัว Civic FC หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์มือเดียวนะลูกค้า คุ้มค่าคุ้มราคานะ เพราะว่ามีการปรับลดราคาลงจากหน้าป้ายให้ หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงาม มีไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว มีกล้องถอยหลังติดตั้งให้จากโรงงาน กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งขอไข่จอจาน หกศูนย์สามสอง กรุงเทพมหานคร ใครสนใจติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้ บอดี้กว้างนะคะ บรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานโลโก้มีติดชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะคะ หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ลูกค้า สีเดียวกับตัวรถเลยนะ ไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนเลยนะคะ เดิมๆทั้งคันนะ การันตีให้เลยแล้วก็ตัวคานด้านในนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะ แล้วก็บอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบ ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ สีขาวไข่ไก่ ร่องรอยสนิมกัดกินเนี่ยไม่มีเลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน การันตีให้เลยนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันสี่ร้อย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าใครสนใจแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ มาดูกันต่อนะในส่วนของแผ่นเพจของตัวรถนะคะ ตัวแผ่นเพจมีติดให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอน หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตด้านในอีกหนึ่งฝั่งเดิมๆเช่นกัน มาร์กแต้มสีจากโรงงาน มีให้เห็นชัดเจนนะลูกค้า สวยมากนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ออปชั่นก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย ต่างจังหวัดนะคะ ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ใครสนใจแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ i VTEC นะคะ ขนาด สี่ สูบ พันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นสะท้าน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ พวก part อะไหล่มีเห็นชัดเจนเดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะคะ mark แต้มสีจากโรงงานก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบทุกตำแหน่งคานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ไฟหน้าเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าโลโก้มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ แล้วก็ตะเข็บรอยเย็บต่างๆ รอยซีลเดิมจากโรงงานเช่นกันนะคะ หัวน็อตแก้มไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย หัวน็อตฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบนะคะ แท็กบาร์โค้ดต่างๆ ติดครบทุกตำแหน่งเช่นกันนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะ ตัวซีลไม่มีรอยย่นนะคะ ลูกค้า อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานโครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะ ได้รถสวยคุณภาพเกรด A แน่นอนการันตีให้เลยนะคะ ใครสนใจอยากได้คันนี้ไปครอบครองนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการมือเดียวนะคะ ราคามีการปรับลดจากหน้าป้ายให้ด้วยนะ จาก ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพันสี่ร้อย รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะ เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ต่างจังหวัดก็ออกได้เรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อหานัดได้ตรงได้เลย ศูนย์เก้าแปด สองหกศูนย์ เก้าห้าแปดเจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นัดด้วย จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ให้ได้ชมกันนะคะ นัดต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ